อ้าวสวัสดีครับ จะมาสาธิตนะครับ สาธิตเครื่องดูดยุงเนาะ เครื่องดูดยุงที่สมาชิกที่ลูกค้ารับไปแล้วเนาะ บางท่านติดสูงบางท่านติดต่ำเนาะ จะได้หมดปัญหาเรื่องยุงติดไม่ติดจะได้หมดปัญหานะครับผมจะมาสาธิตวันนี้ก็คือติดในระดับนี้จะติดทั้งคืนเนาะ จะมาประมาณเมตรหนึ่งเมตรสิบประมาณเมตรหนึ่งเมตรสิบเนี่ยอยู่ประมาณนี้แล้วก็ให้ชิดมุ้งเลยเพราะยุงเนี่ยเวลามันวิ่งเลาะมุ้งกลางคืนเนี่ยมันจะเจอไฟเราเนี่ยเราจะมีพัดลมดูดลงไปในถุงเนาะ มันจะทำงานโดยระบบธรรมชาติของเขา ทีนี้ลูกค้าโดยส่วนใหญ่บางทีเอาไปติดสูง ถ้าไปติดสูงปุ๊บเนี่ยมันจะติดแค่ประมาณ3 ทุ่ม3 ทุ่มกว่าทีนี้ยุงมันจะลงล่างมาหาแพะเราละมาหาวัวเรามาหาควายเราที่นอนอยู่เนาะ มันก็จะไม่ได้ผลเท่าที่ควรเลยผมมาสาธิตนะ ให้ติดระดับนี้ ประมาณเมตรสิบเนาะ มันถึงจะได้ผลตอบโจทย์เรื่องยุงนะครับ โอเคนะครับลองซูมมา เราทำงานง่ายๆเปิดพัดลมเลยนะครับ พัดลมจะติดก่อนแล้วก็เปิดสวิตช์ไฟ มีไฟล่อกลางคืนนะครับทีนี้ยุงจะวิ่งเลาะเลยเนี่ยมันจะเข้าไปหาหลอดไฟแล้วก็จะดูดลงถุงไว้เนาะ ติดตั้งตั้งแต่6 โมงเย็นเลยครับ ติดตั้งตั้งแต่6 โมงเย็น6 โมงเย็นถึง6 โมงเช้า7 โมง เรามาเก็บ เปิดมุ้งเปิดฟาร์มเราพอตามปกติเราก็มาถึงมารวบเลยครับรวบถุงไว้อย่าเพิ่งดับเครื่องนะครับรวบถุงมัดเชือกแล้วก็ ปิดไฟ ปิดไฟเสร็จแล้วปิดมอเตอร์นะครับโอเค เสร็จหนึ่งคืน เสร็จหนึ่งคืนผู้หญิงทำได้ผู้ชายทำได้งานง่ายครับ เนาะ ทีนี้ ท่านใดสนใจเนาะท่านใดสนใจผมก็มีหน้าเฟซเนาะหน้าเฟซแล้วก็เบอร์โทรของผม นะมีเบอร์โทรผมก็ทักได้เลยเนาะทักได้เลยส่งจัดส่งด่วนครับ3 วันถึงมือครับ โอเคนะครับขอบคุณมากครับ